Hulk จะอยู่รอดจากความชราของบรูซแบนเนอร์ได้อย่างไร ตามหลักแล้ว Hulk ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แทบจะไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้ โดยใน comic Immortal Hulk อธิบายว่าเมื่อผู้กลายพันธุ์รังสีแกมมาเสียชีวิต วิญญาณของพวกเขาจะผ่าน The Green Doorland และกลับมาจากมิติ Below Place ทุกครั้งทำให้พวกเขากลับมามีชีวิตใหม่ได้เรื่อยๆ แต่ถึงแม้ว่าร่างกายของ Hulk จะฟื้นฟูและคืนชีพได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความเป็นอมตะของเขาอาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปถึงบรูซแบนเนอร์ด้วย แต่แน่นอนว่าร่างกายของบรูซแบนเนอร์นั้นต้องแก่ตัวลงและเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าเขาจะแก่และตายได้หรือไม่ทั้งนั้นที่ Hulk ยังคงเป็นอมตะ โดยตามทฤษฎีแล้ว พลังในการรักษา Hulk ควรจะปกป้องบรูซแบนเนอร์จากการเสื่อมสภาพของเซลล์โรคภัยไข้เจ็บ และอวัยวะล้มเหลว ซึ่งก็น่าจะทำให้แบนเนอร์ไม่ตายแม้จะมีอายุมากแล้ว อย่างไรก็ตาม แม้จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์แบบ ร่างกายมนุษย์ก็ย่อมมีวันเสื่อมสภาพไปในที่สุด หาก Hulk และแบนเนอร์ใช้ร่างเดียวกัน ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร่างกายของแบนเนอร์ไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้ว แม้แต่ในไทม์ไลน์อนาคตของมาเวลก็ยังค่อนข้างให้คำตอบที่ขัดแย้งกัน ตัวอย่างเช่นไมสโตที่เป็น Hulk ในเวอร์ชันอนาคตที่รอดชีวิตจากการล่มสลายของอารยธรรม และแข็งแกร่งขึ้นกว่าปัจจุบันมาก ในทางกลับกันโอแมนโลแกนกลับแสดงให้เห็น Hulk ที่แก่ตัวลงและปล่อยเนื้อปล่อยตัว ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาแก่ตามวัยเหมือนมนุษย์ เพียงแต่อาจจะอยู่ในระดับที่ใหญ่กว่าเท่านั้น ส่วนไทม์ไลน์ในอนาคตอื่นๆ ก็ตัด Hulk ออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งอาจหมายความว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว กลายเป็นสภาวะหยุดนิ่ง หรือรวมร่างกับแบนเนอร์ในลักษณะที่ทำให้ทั้งคู่จบลงไปพร้อมๆ กันเลยก็เป็นได้